สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนารารัตน์ชมพู วันนี้หนูจะมาลองทอดไข่โดยใช้อลูมิเนียมฟอยล์ 1. ฟอยล์พับเป็นแบบนี้ 2. น้ำมันพืช 3. ไข่ไก่ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืช ใส่ไข่ไก่
เรามาดูความสุกของไข่
เรามาดูความสุกของไข่
จากไข่สีขุ่น
จากไข่สีขาวเป็นสีขุ่น
ค่อยๆขุ่นขึ้น
ค่อยๆขุ่นขึ้น
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลมระวินบุญพา วันนี้หนูจะมาทดลอง ทอดไข่โดยใช้อลูมิเนียมฟอยล์ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1. อลูมิเนียมฟอยล์ 2. น้ำมันพืช 3. ไข่ไก่ค่ะ เราก็จะพับอลูมิเนียมฟอยล์ให้เป็นดังนี้นะคะ ใส่น้ำมันค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไร
ตอนนี้นะคะ สีไข่ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ
มนการสุขีค่ะวันนี้จะมาทอดไข่โดยใช้อลูมิเนียมฟอยล์ ก็มีไข่ที่ตอกไว้แล้วแล้วก็น้ำมัน เทไข่ลงไปเลย
วางไว้งั้นเออ
ไข่ได้แล้วนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปวินสอน วันนี้ผมจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันดานุกิจแก้ว หนูจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ใช้ใบตองแทนกระทะค่ะ
ใส่บาตรห้ามทำอะไร สิ่งท่านไม่ฉันเนื้อ
ตอนนี้ไข่ดาวกำลังจะสุกแล้วนะครับ ไข่ดาวสุกแล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเตรียมปิดแก๊สแล้วก็เอาไปรับประทานนะครับ
ขึ้นมาใส่จาน
ตอนนี้ทำไข่เจียวเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ไข่สีขาวแข็งตัวแสดงว่าสุกแล้วครับ ใช้กับกล้วยแทนกระทะ แล้วผมก็ทำไข่ดาวสุกแล้วสวยงาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชดาพรสุขชีพชื่อเล่นชื่อฟ้าใส วันนี้หนูจะมาสาธิตตอนที่หนูอยู่ติดป่าแล้วหนูก็พบแต่ไข่มาค่ะ นี่คือหนูจะสอนวิธีการทำไข่ต้มค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องใช้ใบตองแล้วก็ไข่แล้วก็ไม้ นี่ค่ะ วางแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ขั้นต่อไปนะคะ เราต้องขุดหลุม แล้วขั้นต่อไปเราก็ต้องห่อไข่ แบบนี้ แล้วเราก็ใส่ลงไปในหลุมค่ะ แล้วเราก็เอาฟางมาปกๆให้ทั่วๆเยอะๆค่ะ ลามไปทั่วๆ จากที่เราเอาใบตองมาแทนกระทะมาดูกันนะคะว่ามันจะสุกหรือเปล่า ไข่เราก็ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เรามาแกะดูกันเลย อุ๊ย ร้อนอ่ะ